สวัสดีค่ะ วันนี้แคทจะมาเล่าเรื่องราวในหนังสือแฮร์รี่ พอตเตอร์ กับศิลาอาถรรพ์ ซึ่งเป็นบทประพันธ์ของ jk Rowling ให้ฟังกันนะคะ โดยในคลิปนี้จะมีการสปอยเนื้อหาบางส่วนค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆที่สนใจรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดตามจากในหนังสือได้เลยนะคะ บทที่ สิบห้า ป่าต้องห้าม จะมีอะไรที่เลวร้ายไปกว่าฟินช์พาเด็กทั้งสองคนไปที่ห้องทำงานของศาสตราจารย์มักกะนาเกา เฮอร์ไมโอนี่ตัวสั่นเทา ในหัวของแฮร์รี่คิดหาข้ออ้าง ข้อแก้ตัว และคำโกหกวนไปวนมา แต่ยิ่งคิดก็ยิ่งรู้สึกว่าเขาไม่มีทางที่จะรอดไปจากเรื่องนี้ได้ ก่อนที่แฮร์รี่จะคิดด่าตัวเองในใจที่ลืมหยิบผ้าคลุมล่องหนมาด้วย เขาค่อนข้างแน่ใจว่าศาสตราจารย์มักกะนาเกาไม่มีทางยอมรับเหตุผลใดๆก็ตามที่พวกเขาลุกออกมาจากเตียงในกลางดึก แถมยังขึ้นไปบนหอคอยดูดาวที่สูงที่สุด ซึ่งเป็นที่ห้ามที่ไม่ให้ขึ้นเด็ดขาด ยกเว้นจะมีเรียนดูดาว และถ้าเธอรู้เรื่องของนอร์เบิร์ตกับผ้าคลุมล่องหนก็ยิ่งดูแย่เข้าไปใหญ่ สงสัยเขากับเฮอร์ไมโอนี่คงจะต้องนั่งรถไฟกลับบ้านสักคืนนี้เลยแฮร์รี่คิดผิดถนัดที่จะเก็บเรื่องต่างๆเป็นความลับ เพราะศาสตราจารย์มักกะนาเกาปรากฏตัวพร้อมกับดึงเนวิลเข้ามาด้วย ถ้าแฮร์รี่ไม่พยายามส่ายหัวอย่างแรงเพื่อให้เนวิลเงียบ ความลับเรื่องมังกรคงจะสร้างความเดือดร้อนยิ่งกว่านี้ โชคยังดีที่ศาสตราจารย์มักกะนาเกาฟังเรื่องจากเนวิลแล้ว คิดว่าพวกเขากุเรื่องขึ้นมาหลอกมัลฟอยและเนวิลซึ่งนั่นทำให้เนวิลเสียใจมากที่ศาสตราจารย์บอกว่าพวกแฮร์รี่โกหกเรื่องมังกร เพราะเขาอุตส่าห์ใจแข็งทำตัวกล้าหาญลุกขึ้นมากลางดึกเพื่อจะมาเตือนเขาเรื่องมัลฟอยแท้ๆ แฮร์รี่พยายามส่งสายตาบอกเนวิลว่าสิ่งที่ศาสตราจารย์มักกะนาเกาพูดอยู่นั้นไม่เป็นความจริง แต่ดูเหมือนว่าเนวิลจะไม่เข้าใจเขาเลยเฮอร์ไมโอนี่และแฮร์รี่นั้นสร้างความผิดหวังให้กับศาสตราจารย์มักกะนาเกามาก เธอคิดว่าเด็กทั้งคู่จะสนใจเรื่องคะแนนของบ้านกริฟฟินดอร์มากกว่าใคร และด้วยแรงผิดหวังนี้เองทำให้เธอหักคะแนนแฮร์รี่ เฮอร์ไมโอนี่ และเนวิลถึงคนละ ห้าสิบ คะแนน เท่ากับว่าแค่คืนนี้คืนเดียว แฮร์รี่ก็ทำให้คะแนนของบ้านกริฟฟินดอร์เสียไปแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนน และตกมาเป็นอันดับโหล่ของการแข่งขันชิงถ้วยรางวัลบ้านดีเด่น เช้าวันรุ่งขึ้น พอเรื่องนี้แพร่สะพัดไป ทุกคนในบ้านกริฟฟินดอร์ยกเว้นรอน ก็ไม่อยากคุยกับแฮร์รี่ เฮอร์ไมโอนี่ และเนวิลเลย ไม่ใช่แค่พวกนั้น แต่บ้านฮัฟเฟิลพัฟและบ้านเรเวนคลอเองก็พานไม่คุยกับพวกเขาไปด้วย เพราะไม่มีใคร อยากให้บ้านสลิธีรินได้ถ้วยรางวัลบ้านดีเด่น คงจะมีแค่เด็กๆบ้านสลิธีรินเท่านั้นที่เป็นพวกเดียวที่ยิ้มให้แฮร์รี่ พวกเขารู้สึกเป็นหนี้บุญคุณแฮร์รี่เหลือเกินที่ทำให้พวกเขาได้ขึ้นมาอยู่อันดับหนึ่งในการชิงถ้วยรางวัลบ้านดีเด่น แฮร์รี่รู้สึกแย่เอามากๆ เขาให้สัญญากับตัวเองว่าหลังจากนี้เขาจะไม่เข้าไปยุ่งในเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเอง และเที่ยวสืบเรื่องความลับของใครอีกต่อไป เขารู้สึกผิดมากซะจนเข้าไปลาออกจากทีมควิดดิชกับวูด แต่วูดกลับไม่เห็นด้วย เพราะถึงแฮร์รี่จะลาออก คะแนน หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนนที่เสียไปก็ไม่กลับคืนมา พอถึงเวลาซ้อมควิดดิช เพื่อนในทีมต่างก็ไม่มีใครคุยกับแฮร์รี่ และยังเรียกเขาว่าซีเกอร์ ที่แปลว่าจอมหาเรื่องอีก เฮอร์ไมโอนี่กับเนวิลไม่ได้รับผลกระทบมากเท่าแฮร์รี่ แต่เฮอร์ไมโอนี่ก็ตัดสินใจที่จะเลิกทำตัวเด่นในชั้นเรียน และก้มหน้าก้มตาเรียน หรืออ่านหนังสือไปเงียบๆ แฮร์รี่เกือบจะดีใจที่วันสอบใกล้จะเข้ามาถึงแล้ว เพราะการทบทวนบทเรียนทำให้เขาได้ลืมเรื่องเหล่านี้ไปบ้าง เขา รอน และเฮอร์ไมโอนี่ทบทวนหนังสือกันจนดึกดื่นทุกคืน พยายามที่จะจำสูตรปรุงยา ท่องคาถา และมนต์ต่างๆให้ขึ้นใจ จดจำวันสำคัญที่มีการค้นพบทางเวทมนต์ต่างๆ แต่แล้วการทดสอบปณิธานใหม่ที่จะไม่ยุ่งเรื่องของคนอื่นของแฮร์รี่ก็มาถึง บ่ายวันหนึ่ง เขาเดินออกมาจากห้องสมุดตามลำพัง และบังเอิญได้ยินเสียงควีเรลคร่ำครวญดังมาจากห้องเรียนห้องหนึ่ง ควีเรลสะอื้นและพูดตะกุกตะกัก ราวกับว่ามีใครบางคนกำลังข่มขู่เขาอยู่ แฮร์รี่หาที่ซ่อนตัวเพื่อแอบฟัง เขาเห็นควีเรลออกมาจากห้อง แต่ดูเหมือนควีเรลจะไม่เห็นเขา แฮร์รี่เห็นว่าควีเรลดูท่าทางตื่นกลัวมาก และเหมือนทำท่าจะร้องไห้ เขารอให้ควีเรลลับสายตาไป จึงเข้าไปดูว่ามีใครอยู่ในห้องเรียน แฮร์รี่ไม่เห็นใครเลย แต่มีประตูอีกบานหนึ่งเปิดแง้มเอาไว้ เขามั่นใจว่าต้องเป็นสเนปแน่ๆ แต่ถึงเขาจะสัญญาแล้วว่าจะไม่เข้าไปยุ่งเรื่องคนอื่นอีก เขาก็กล้าเอาศิลาอาถรรพ์มาพนันได้เลยว่าสเนปคงจะต้องเบิกบานแน่ๆ เพราะควีเรลคงจะยอมช่วยเขาแล้ว แฮร์รี่กลับเข้ามาในห้องสมุด เห็นเฮอร์ไมโอนี่กำลังตั้งคำถามเพื่อทดสอบรอนอยู่ เขาตัดสินใจเล่าเรื่องทั้งหมดที่ได้ยินมาเมื่อกี้ให้ทั้งสองคนฟัง รอนว่าสเนปคงจะขโมยศิลาอาถรรพ์ได้ในเร็วๆนี้ เพราะเขาคงจะรู้การแก้คาถาศาสตร์มืดจากควีเรลแล้ว เฮอร์ไมโอนี่ทวงขึ้นมาว่าแล้วเรื่องปุกปุยล่ะ รอนบอกว่าก็อาจจะมีหนังสือเป็นพันๆเล่มในห้องสมุดที่นี่ก็ได้ที่จะบอกวิธีผ่านพวกมันไป ตาของรอนฉายแสงเป็นประกาย เขารู้สึกตื่นเต้นที่จะได้กลับไปผจญภัยอีก แต่เฮอร์ไมโอนี่กลับแย้งขึ้นและดูจะมีเหตุผลมากทีเดียว เธอบอกว่าอันที่จริงพวกเขาควรจะเอาเรื่องนี้ไปบอกดัมเบิลดอร์ตั้งชาติแล้ว พอคราวนี้ถ้าจะลงมือทำกันเอง คงจะโดนไล่ออกแล้วจริงๆ แต่แฮร์รี่กลับไม่เห็นด้วย เขาไม่แน่ใจว่าการที่ไปบอกดัมเบิลดอร์จะทำให้ควีเรลยอมพูดเรื่องนี้เพื่อรับรองคำพูดของพวกเขาไหมว่าไม่ได้กุเรื่องขึ้นมาเอง ควีเรลกลัวสเนปใจจะขาด แถมสเนปเองก็อาจจะทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นทั้งเรื่องของโทรลในวันฮาโลวีน และคงปฏิเสธเรื่องที่เขาไปที่ชั้นสามในวันนั้นด้วย แล้วเรื่องที่พวกเขาเกลียดสเนปก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีใครรู้ ดัมเบิลดอร์อาจจะคิดว่าที่กุเรื่องขึ้นมาเพราะต้องการให้ไล่สเนปออกก็ได้ อีกอย่างฟินช์เองก็เป็นพวกเดียวกันกับสเนป เขาคงจะดีใจมากกว่าถ้าเห็นนักเรียนถูกไล่ออก ที่สำคัญที่สุดคือพวกเราไม่ควรรู้เรื่องศิลาอาถรรพ์และเจ้าปุกปุยด้วยซ้ำ พอพูดจบเขาก็บอกรอนเสียงหนักแน่นว่าพวกเขาสามคนต้องเลิกเข้าไปยุ่งกับเรื่องพวกนี้สักที จากนั้นก็กลับไปท่องหนังสือต่อตามเดิม เช้าวันรุ่งขึ้น มีจดหมายมาเตือนความจำแฮร์รี่ เฮอร์ไมโอนี่ และเนวิล เรื่องกักบริเวณวันนี้ตอนห้าทุ่มจากศาสตราจารย์มักกะนาเกา แฮร์รี่ลืมเรื่องนี้ไปซะสนิท และค่อนข้างผิดคาดไปหน่อย เพราะเขาคิดว่าเฮอร์ไมโอนี่จะบ่นว่าเธอไม่มีเวลาพอจะทบทวนหนังสือซะแล้ว แต่เธอกลับไม่พูดอะไรสักคำ และเห็นด้วยว่าพวกเขาสมควรแล้วที่จะโดนลงโทษ เมื่อถึงเวลาห้าทุ่ม ทั้งสองคนก็บอกลารอน และลงไปข้างล่างพร้อมกับเนวิลเพื่อไปเจอฟินช์ แฮร์รี่ลืมไปสนิทเลยว่ามัลฟอยเองก็โดนกักบริเวณด้วย ฟินช์จุดตะเกียงเมื่อทุกคนมากันพร้อมแล้ว จากนั้นก็พาทุกคนเดินออกไปจากปราสาท ระหว่างที่เดินกันอยู่ ฟินช์พูดขู่เรื่องทำโทษในแบบโหดร้ายต่างๆมาตลอดทาง แฮร์รี่คิดว่าการที่ฟินช์ดูดีใจขนาดนี้ แสดงว่าอาจจะมีการทำโทษแบบโหดๆ รอคอยพวกเขาอยู่ก็ได้ แต่ใจของเขาก็ฟูเมื่อเห็นแฮกริดเดินออกมาจากกระท่อม แฮร์รี่ดีใจมากที่อย่างน้อยการกักบริเวณในวันนี้ก็มีแฮกริดอยู่ด้วย พอแฮกริดบอกว่าเขาจะพาเด็กๆเข้าไปในป่าต้องห้าม เนวิลก็ปล่อยโฮออกมา มัลฟอยตัวแข็งทื่อ เขาคิดว่าในป่าต้องห้ามนั้นเป็นที่ที่นักเรียนไม่ควรเข้าไปซะอีก และก็คิดว่ามันอาจจะมีมนุษย์หมาป่าอยู่ในนั้นก็เป็นได้ ฟินช์หัวเราะเยาะและซ้ำเติมทันทีที่มัลฟอยพูดจบ เขาบอกว่าถ้ากลัวมนุษย์หมาป่าทำไมไม่คิดตั้งแต่แรกก่อนที่จะทำอะไรผิดกฎ แฮกริดก้าวยาวๆมากับเจ้าเขี้ยว เขาถือหน้าไม้คันใหญ่พร้อมกับซองใส่ลูกที่พาดอยู่บนบ่า เขาหันไปทักทายแฮร์รี่กับเฮอร์ไมโอนี่อย่างอ่อนโยน ฟินช์บอกว่าแฮกริดไม่เห็นมีความจำเป็นที่จะต้องทำดีกับเจ้าเด็กพวกนี้เลย และเขาจะกลับมารับเศษซากที่เหลือของเด็กๆในตอนเช้าก่อนที่จะทิ้งเด็กๆไป มัลฟอยทำเสียงตื่นตกใจและบอกว่าเขาไม่มีวันจะเข้าไปในป่าต้องห้ามเด็ดขาด และยังเถียงแฮกริดอีกว่านี่เป็นงานของคนใช้ การทำโทษนักเรียนควรจะเป็นการให้คัดลายมือหรืออะไรทำนองนั้น พ่อของเขาจะต้องรู้เรื่องนี้แน่ แต่แฮกริดไม่ได้สนใจมัลฟอยเลยสักนิด มิหนำซ้ำเขายังไล่มัลฟอยกลับไปเก็บของ และยังพูดขู่ว่าพ่อของมัลฟอยจะรู้สึกยังไงถ้ามัลฟอยโดนไล่ออกเพราะไม่ยอมรับการลงโทษในแบบของ hogwarts สีหน้าของมัลฟอยโกรธแฮกริดมาก แต่ก็ต้องยอมเดินตามเข้าไปในป่าแต่โดยดี แฮกริดพาเด็กๆมายืนอยู่ที่ชายป่า เขาบอกว่าในป่าต้องห้ามนั้นอันตรายมาก และชี้ให้ดูของเหลวสีเงินที่สะท้อนแสงอยู่บนพื้น นั่นคือเลือดของยูนิคอร์น อาทิตย์ที่ผ่านมามียูนิคอร์นในป่าถูกตัวอะไรก็ไม่รู้ทำร้าย แฮกริดบอกว่าเขาเจอตัวหนึ่งตายเมื่อวันพุธที่ผ่านมา ในวันนี้เขากับเด็กๆจะออกตามหาตัวที่ยังมีชีวิต มันอาจกำลังบาดเจ็บสาหัสอยู่ และพวกเขาจะช่วยให้มันพ้นจากการทรมาน มัลฟอยเกิดกลัวว่าถ้าเกิดพวกเขาเดินไปเจอกับตัวที่ทำร้ายยูนิคอร์นแทนจะทำยังไง แฮกริดจึงบอกให้พวกเขาแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม โดยที่มัลฟอยกับเนวิลจะไปกับเจ้าเขี้ยว และแฮร์รี่กับเฮอร์ไมโอนี่จะไปกับเขา แฮกริดกำชับว่าห้ามไม่ให้ใครออกนอกเส้นทางที่เขาบอกเด็ดขาด และถ้าใครเจอยูนิคอร์นก่อนให้เอาไม้กายสิทธิ์เสกไฟสีเขียวขึ้นไปบนท้องฟ้า แต่ถ้ามีเรื่องอันตรายเกิดขึ้นให้เสกไฟสีแดง แล้วเขาจะรีบไปช่วยทันที เขาซักซ้อมพวกเด็กๆในการเสกไฟขึ้นบนท้องฟ้า ก่อนที่จะออกเดินทางเข้าไปในป่า เมื่อทุกคนเข้าใจทั้งหมดแล้วก็ให้เดินตามรอยเลือดไป ระหว่างที่เดินเข้าไปในป่า แฮร์รี่ก็นึกสงสัยว่าจะเป็นไปได้ไหมที่มนุษย์หมาป่าจะทำร้ายยูนิคอร์น แฮกริดบอกว่าเป็นไปไม่ได้หรอก เพราะมนุษย์หมาป่าไม่ว่องไวเท่ายูนิคอร์น เขายังอธิบายด้วยว่ายูนิคอร์นเป็นสัตว์ที่ว่องไวมากและไม่ง่ายเลยที่จะจับตัวได้ เขาไม่เคยได้ยินว่าจะมีใครทำร้ายยูนิคอร์นได้ เพราะมันเป็นสัตว์ที่มีอำนาจวิเศษสูงมาก ขณะนั้นเอง แฮกริดดึงเด็กทั้งสองออกจากทางเดินไปหลบอยู่หลังต้นโอ๊กต้นใหญ่ เขารีบคว้าลูกหน้าไม้มาใส่และยกขึ้นเตรียมยิง ทั้งสามคนได้ยินเสียงคล้ายเสื้อคลุมลากไปตามพื้นดิน แฮกริดเพ่งมองไปตามทางเดินมืดๆอีก ไม่กี่วินาที เสียงประหลาดนั้นก็จางหายไป แฮกริดคิดว่าเสียงนั้นไม่ใช่เสียงของสิ่งที่ควรจะอยู่ในป่าแห่งนี้ เขาบอกให้เด็กๆระวังตัวกันให้มากขึ้นและคอยตามมาติดๆ อีกพักหนึ่งก็มีอะไรบางอย่างปรากฏตัวขึ้นที่ลานโล่งข้างหน้า แฮร์รี่และเฮอร์ไมโอนี่อ้าปากค้าง ไม่รู้ว่าสิ่งนั้นควรจะเรียกว่าคนหรือม้าดี เพราะตั้งแต่ท่อนเอวขึ้นมาเป็นผู้ชายที่มีผมและเคราสีแดง ท่อนล่างนั้นเป็นสีน้ำตาลแดงมันขลับและมีขนหางยาวสีแดง แฮกริดบอกว่านี่คือโรนันเป็นเซนทอร์และแนะนำให้แฮร์รี่กับเฮอร์ไมโอนี่รู้จัก แฮกริดถามโรนันว่าได้เห็นอะไรที่ผิดปกติแถวนี้บ้างหรือเปล่า แต่ก็ไม่ได้รับคำตอบจากโรนันหรือเบน เซนทอร์อีกตัวที่ตามมาทีหลังเลย เขาบอกพวกเด็กๆ หลังจากที่เดินมาจากเซนทอร์ว่าอย่าหวังจะได้คำตอบอะไรตรงๆจากพวกนี้ พวกมันบ้าดูดาวมาก แฮกริดยังบอกอีกว่าเซนทอร์น่ะมีอยู่มากในป่าต้องห้ามนี้ แต่พอถามอะไรไปพวกนั้นก็ไม่เคยยอมบอกอะไรเขาสักอย่าง บางทีเขาก็หงุดหงิดจริงๆ ถึงอย่างนั้นก็ไม่ใช่เซนทอร์หรอกที่ทำร้ายยูนิคอร์น เพราะแฮกริดไม่เคยได้ยินเสียงประหลาดแบบนั้นมาก่อนเลย พักหนึ่งเฮอร์ไมโอนี่ก็เห็นแสงสีแดงปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า แฮกริดรีบทิ้งเด็กทั้งสองคนเอาไว้ ก่อนจะไปช่วยมัลฟอยและเนวิล แฮร์รี่พูดกับเฮอร์ไมโอนี่ว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับมัลฟอย เขาไม่สนใจเท่ากับมีอะไรเกิดขึ้นกับเนวิล เพราะมันจะเป็นความผิดของเขาทั้งสองคนที่ลากเนวิลเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แต่แล้วแฮกริดก็กลับมาด้วยความหงุดหงิด เพราะมัลฟอยแกล้งตะครุบหลังเนวิลจนทำให้เขาตกใจ เลยยิงประกายไฟสีแดงขึ้นบนท้องฟ้า แฮกริดสั่งให้มัลฟอยไปกับแฮร์รี่แทน เพราะคิดว่าคนอย่างแฮร์รี่คงไม่ตกใจอะไรง่ายๆถ้าจะโดนมัลฟอยแกล้ง เขาอยากทำงานนี้ให้เสร็จเร็วๆ ดังนั้นแฮร์รี่เลยต้องเดินเข้าป่าพร้อมกับมัลฟอยและเจ้าเขี้ยว เดินไปสักพักทางก็เริ่มแคบลง แฮร์รี่สังเกตเห็นรอยเลือดดวงใหญ่ๆอยู่บนรากไม้ เขานึกสงสารตัวอะไรก็ตามที่อาจกำลังนอนเจ็บปวดอยู่แถวนี้ แฮร์รี่มองลอดกิ่งก้านของต้นโอ๊ก เขาเห็นลานโล่งข้างหน้า ก่อนจะยกแขนกั้นมัลฟอยให้หยุดเดิน ยูนิคอร์นสีขาวสว่าง นอนสะท้อนแสงอยู่บนลานดิน พวกเขาขยับเข้าไปใกล้ขึ้น ก็พบว่ายูนิคอร์นตายซะแล้ว แฮร์รี่ไม่เคยเห็นภาพที่สวยงามแต่แสนเศร้าเช่นนี้มาก่อน ขาเรียวยาวของมันชี้โด่เด่พิกลตรงที่มันล้มลง ขนแผงคอแผ่สยายเป็นสีขาวราวไข่มุกอยู่บนใบไม้สีเข้ม ขณะที่พวกเขากำลังก้าวเท้าเข้าไปหายูนิคอร์น ก็มีเสียงเหมือนอะไรกำลังเคลื่อนที่ใกล้เข้ามา พุ่มไม้ริมลานโล่งนั้นสั่นไหว แล้วร่างที่มีผ้าคลุมหัวก็คลานออกมาจากเงามืดเหมือนสัตว์ที่กำลังล่าเหยื่อ มันเข้ามาถึงตัวยูนิคอร์นก้มหัวลงเหนือแผลข้างลำตัวก่อนจะลงมือดื่มเลือดเข้าไป มัลฟอยเห็นแบบนั้นก็ร้องลั่นแล้ววิ่งหนีสุดชีวิตไปพร้อมกับเจ้าเขี้ยวทว่าแฮร์รี่ยืนตัวแข็งทื่อเพราะกลัวสุดขีดร่างนั้นผงกหัวขึ้นมามองทางเขาเลือดยูนิคอร์นค่อยๆไหลลงมาเปื้อนตัวของมันมันลุกขึ้นยืนก่อนจะพุ่งตัวเข้ามาหาแฮร์รี่อย่างรวดเร็วแผลเป็นของเขาเจ็บปวดอย่างที่ไม่เคยรู้สึกเป็นมาก่อนมันร้อนอย่างกับจะลุกเป็นไฟขณะเดียวกันนั้นแฮร์รี่ก็ได้ยินเสียงกีบเท้าของม้าดังขึ้นจากด้านหลังเขาเห็นตัวอะไรอย่างหนึ่งกระโจนข้ามตัวเขาและโถมเข้าใส่ร่างนั้นทันทีแฮร์รี่เงยหน้าขึ้นก็พบว่ามีเซนทอร์ตัวหนึ่งแต่ไม่ใช่โรนันหรือเบนยืนค้ำเขาอยู่เซนทอร์ตัวนี้มีผมบลอนด์จนเกือบขาวร่างม้าเป็นสีทองและมีขนหางสีขาวยาวดวงตาสีน้ำเงินนั้นน่าพิศวงมองมาที่แฮร์รี่อย่างพินิจพิจารณาสายตาคู่นั้นจ้องที่แผลเป็นบนหน้าผากพร้อมกับพูดว่าเจ้าคือเด็กพอตเตอร์ เซนทอร์ตัวนั้นเอ่ยก่อนที่จะแนะนำตัวเองว่าเขาชื่อฟีเรนซี่ เขาย่อตัวให้แฮร์รี่ขึ้นไปขี่บนหลังและบอกว่าจะพาไปหาแฮกริดเพราะที่นี่ไม่ปลอดภัยโรนันและเบนโผล่ออกมาจากด้านหนึ่งพวกเขาดูรังเกียจที่ฟีเรนซี่ให้มนุษย์ขึ้นขี่หลังอย่างกับว่าตัวเองเป็นล่อชั้นต่ำพวกนั้นไม่สนใจสักนิดว่าแฮร์รี่จะเป็นเด็กพอตเตอร์ตามคำทำนายหรือไม่แต่ขอให้ฟีเรนซี่อย่าขัดขวางสวรรค์ตามคำสาบานของเซนทอร์ก็แล้วกันถึงแม้ว่าโรนันจะดูไม่โกรธเท่ากับเบนแต่แฮร์รี่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเบนต้องโกรธที่ฟีเรนซี่ช่วยชีวิตเขาไว้และอยากรู้ว่าฟีเรนซี่ช่วยเขาเอาไว้จากตัวอะไรกันแน่แต่พอแฮร์รี่ถามฟีเรนซี่ก็เหมือนกับเซนทอร์ตัวอื่นๆที่แฮกริดบอกพวกนี้ชอบเลี่ยงการตอบคำถามหรือพยายามที่จะไม่ตอบคำถามของเราแต่ถึงอย่างนั้นฟีเรนซี่ก็มีบางอย่างที่ต่างออกไปเขาอธิบายให้แฮร์รี่รู้ว่าทำไมถึงมีอะไรบางอย่างที่มาฆ่ายูนิคอร์นเพื่อที่จะดื่มเลือดของมันยูนิคอร์นเป็นสัตว์ที่มีพลังอำนาจวิเศษอย่างที่แฮกริดว่าจริงๆพอเลือดของมันทำให้ผู้ที่ดื่มเข้าไปกลับมามีชีวิตอีกครั้งแม้จะใกล้ความตายเข้าเต็มทีแต่ว่าก็จะทำให้มีเพียงแค่ครึ่งชีวิตและเป็นชีวิตที่ต้องคำสาป ฟีเรนซี่ยังรู้ด้วยว่าที่โรงเรียนมีศิลาอาถรรพ์ถูกซ่อนเอาไว้เขาบอกใบ้ให้แฮร์รี่ที่พอจะเดาออกแล้วว่าใครกันที่ต้องการกลับมามีชีวิตและพลังอำนาจอีกครั้ง และในทันทีที่แฮร์รี่เดาออกว่าใคร หัวใจของเขาก็เหมือนถูกบีบ เขาเหมือนได้ยินเสียงแฮกริดคุยกับเขาเรื่องวอลเดอมอร์ในวันแรกที่เจอกันว่า ใครๆน่ะก็บอกว่าเขาตายไปแล้ว แต่ฉันว่าเลอะเทอะ เขาน่ะไม่รู้ว่ายังมีความเป็นคนพอที่จะตายได้หรือเปล่า ก่อนที่แฮร์รี่จะได้ตอบฟิเรนซี่ว่าเขานึกออกแล้วว่าใครที่ดื่มเลือดยูนิคอร์น เขาก็ได้ยินเสียงแฮกริดและเฮอร์ไมโอนี่ดังมาจากข้างหลัง แฮร์รี่เลยตะโกนบอกแฮกริดเรื่องที่ยูนิคอร์นนอนตายอยู่ที่ลานโล่ง ก่อนจะเลื่อนตัวลงมาจากหลังของฟิเรนซี่ ฟิเรนซี่หันมาบอกแฮร์รี่ว่าคนอ่านดวงดาวก็เคยอ่านผิดมาแล้ว แม้ว่าจะเป็นพวกเซนทอร์ก็ตาม และเขาหวังว่าให้ครั้งนี้จะเหมือนกับครั้งก่อนๆ จากนั้นเขาก็จากไปทิ้งให้แฮร์รี่ยืนตัวสั่นเทาอยู่ในป่า หลังจากที่กลับมาจากป่าต้องห้าม แฮร์รี่กับเฮอร์ไมโอนี่และเนวิลก็เดินกลับไปที่หอคอยกริฟฟินดอร์ แฮร์รี่เข้ามาปลุกรอนที่นั่งคอยจนหลับไปในห้องนั่งเล่นรวม เขาเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในป่าให้เฮอร์ไมโอนี่และรอนฟัง แฮร์รี่บอกว่าตอนแรกที่เขาคิดว่าสเนปอยากจะร่ำรวยถึงคิดจะขโมยศิลาอาถรรพ์ไป แต่ที่จริงแล้วสเนปต้องการเอาไปให้โวลเดอมอร์ต่างหาก ขณะนั้นเองรอนก็หวาดผวาที่ได้ยินชื่อของโวลเดอมอร์และขอให้แฮร์รี่เลิกพูดถึงชื่อนั้น แต่แฮร์รี่ยังคงเล่าต่อว่าเบนโกรธฟิเรนซี่มากที่เข้ามาช่วยชีวิตเขาและขัดขวางคำทำนาย เบนคิดว่าฟิเรนซี่ควรจะปล่อยให้โวลเดอมอร์ฆ่าเขาซะ เขาคิดว่าคำทำนายคงจะบอกเอาไว้แบบนั้น แฮร์รี่ไม่สนใจที่รอนห้ามเขาไม่ให้พูดถึงชื่อโวลเดอมอร์เป็นครั้งที่สอง เขาบอกว่าเขาควรจะรอให้สเนปขโมยศิลาอาถรรพ์ไป และเบนคงจะมีความสุขที่โวลเดอมอร์จะได้มาฆ่าเขาให้เสร็จเรื่องไปสักที เฮอร์ไมโอนี่รู้สึกว่าแฮร์รี่เริ่มเพ้อเพราะพิษไข้ เธอพูดปลอบใจเขาว่าตราบใดที่ดัมเบิลดอร์อยู่ใกล้ๆแฮร์รี่ คนที่คุณก็รู้ว่าใครจะไม่มีวันมาแตะต้องตัวเขาได้ เพราะดัมเบิลดอร์เป็นคนเดียวที่คนที่คุณก็รู้ว่าใครกลัว อีกอย่างพวกเซนทอร์ก็ไม่ได้พูดถูกเสมอไป เฮอร์ไมโอนี่รู้สึกว่าพวกเขาเหมือนหมอดู และศาสตราจารย์มักกอนนากัลก็พูดเองเลยว่าสาขาเวทมนต์ที่ไม่แม่นยำที่สุดก็คือการทำนายนี่ล่ะ ทุกคนแยกย้ายกันเข้านอนตอนที่ท้องฟ้าเริ่มสว่างแล้ว แต่เรื่องประหลาดใจก็ยังไม่หมดแค่นั้น เพราะในตอนที่แฮร์รี่เลิกผ้าห่มขึ้น เขาก็เห็นว่าผ้าคลุมล่องหนนั้นถูกพับไว้อย่างเรียบร้อย และมีโน้ตอยู่ข้างใต้ เขียนเอาไว้ว่า เผื่อจำเป็น เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แคทด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพราะแคทยังมีหนังสืออีกมากมายที่อยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน ถ้ายังไงวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ